ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 เมษายนนะคะพลตำรวจโทดาราธรได้กล่าวค่ะว่าวันเกิดเหตุตำรวจได้ขอความร่วมมือให้ผู้ก่อเหตุเป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งก็พบนะคะว่ามีปริมาณเกินกว่าที่กฎหมายนั้นกำหนดค่ะคือ 104 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะจากนั้นนะคะได้เชิญมาแจ้งสิทธิ์และแจ้งข้อกล่าวหาค่ะพลตำรวจโทดาราธรกล่าวต่อนะคะว่าซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยังคงด่าทอใช้คำพูดที่ไม่ดีและขัดขืนไม่ยอมให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะระหว่างที่จะนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศก็ให้ขึ้นรถกระบะตำรวจนะคะโดยให้ผู้ก่อเหตุเข้าไปที่ด้านหลังแคปของรถกระบะค่ะโดยให้ผู้ก่อเหตุนะคะเข้าไปในลักษณะนอนตามแนวเบาะค่ะพลตำรวจโทดาราธรกล่าวอีกนะคะว่าระหว่างที่ตนเอื้อมมือไปปิดประตูนั้นหันหน้ากลับมาก็เจอแม่ไม้มวยไทยค่ะเล่นเอาตนเนี่ยหน้าชาหน้ามึนไปพอสมควรค่ะจึงรวบขาไว้ไม่ให้ดิ้นรนขัดขืนพลตำรวจเอกจิรกฤษกล่าวยืนยันนะคะว่ากรณีตำรวจทำตามขั้นตอนการจับกุมทุกอย่างไม่ได้มีการใช้กำลังรุนแรงเกินกว่าเหตุแต่อย่างใดค่ะและที่ไม่ได้ใช้กุญแจมือพันธนาการกับผู้ก่อเหตุเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงค่ะชุดจับกุมประเมินแล้วน่าจะเอาอยู่แต่ก็ถูกกระทำดังกล่าวจนได้สำหรับเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่ตำรวจบกจร.กำลังตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และกวดขันวินัยจราจรนะคะได้มีรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz สีดำนะคะทะเบียนกรุงเทพมหานครโดยมีนางสาวมนศินีนะคะซึ่งเป็นนามสมมุติค่ะอายุ 51 ปีเป็นผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งเป็นผู้ขับขี่เข้ามายังจุดเกิดเหตุนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะผลปรากฏว่ามันวัดได้ 104 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดจึงได้แจ้งสิทธิและแจ้งข้อกล่าวหาขณะควบคุมนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนที่สน.ประเวศนั่นเองผู้ต้องหานะคะได้ขัดขืนพร้อมทั้งด่าทอเจ้าหน้าที่และยังถ่ายคลิปวิดีโอนะคะแถมยังใช้เท้าเนี่ยถีบไปยังบริเวณใบหน้าข้างขวาของพลตำรวจโทดาราธร1ครั้งด้วยค่ะแต่ตำรวจนะคะควบคุมตัวไว้ได้และส่งให้พนักงานสอบสวนสน.ประเวศดำเนินคดีต่อค่ะจากการตรวจสอบประวัตินะคะยังพบอีกว่าเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วค่ะซึ่งก็เป็นการถูกจับกุมในจุดเดิมค่ะซึ่งระหว่างที่ตำรวจกำลังดำเนินคดีนั้นนะคะก็ยังป่วนนำแอลกอฮอล์มาฉีดใส่ตำรวจค่ะแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำร้ายตำรวจแต่อย่างใดค่ะจึงดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับเพียงข้อหาเดียวเท่านั้นซึ่งครั้งนั้นนะคะศาลได้พิพากษาลงโทษโดยให้รอลงอาญา2 ปีค่ะจนกระทั่งมาก่อเหตุในครั้งนี้อีกซึ่งยังอยู่ในห้วงเวลาที่ศาลให้รอลงอาญาอีกด้วยค่ะ